มาด้วยกันลุ้นและเป็นกำลังใจกัน เอาละครับพร้อมตรงนี้แล้วหางใหญ่ พอ แล้วก็เหน็บกลับส่งคืนขอรับ อ้าวเลี้ยงมาแล้ว one two ชุด เรียบร้อยและเดี๋ยวไปชมใบจิ๋วกันต่อ เอาละครับมาด้วยกันตรงนี้กับใบจิ๋วจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว Kick the ball show again but it is smaller เป้าหมายที่เล็กลงไปกับความแม่นยำที่ต้องมีให้มากขึ้น เอาละครับพร้อมตรงนี้แล้วเด้อ ข้อหางแข็งแรงกับบอลใบจิ๋วๆยิบมาเอ้ย เฮ้ย มาบางท่านกำลังลุ้นว่ะวืดเลยทีเดียว เอาใบจิ๋วอีกสองใบพร้อมตรงนี้หาง ใหญ่ พอแล้วก็เหน็บกลับมาส่งคืนค่ะ ดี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 อ่ะเลี้ยงมาส่งคืนให้ อ่ะช่วยรับหน่อยครับเฮ้ย เรียบร้อย